ครับเป็นไงบ้างปราง
สามสองหนึ่งอ่ะ
ตื่นเต้นจังเลยคะ
อ่ะมันเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ วันนี้
ได้ได้ฟังสัมภาษณ์จากโอบแล้วเป็นไง
วันนี้
เป็นไงบ้าง
บ้าง
อ๋อเออก็โอเคค่ะ
อ่าไม่
เอ่อ นี่คือวันนี้มาเจอกัน
เออครั้งครั้งแรกใช่ไหมตั้งแต่
ครั้งแรกไหมหลังเลิกไป
เออไม่ค่ะจริงๆแล้วมีไปทำงานด้วยกันมาด้วยแล้วก็ก็เจอกันหลายครั้งแล้วค่ะ
เออ ได้อืม
แต่บรรยากาศที่มาเจอกันครั้งแรกหลังจากที่ต่างคนต่างให้สัมภาษณ์พูดถึงเรื่องนี้แล้วเป็นไงบ้างอะมะปราง
มัน
อ๋อก็
มันโล่งไหมสบายใจ
ก็สบายใจสบายใจขึ้นหรือว่าเขาก็น่าจะคิดมาอย่างดีแล้วว่าว่าเราตอบเราตอบกันแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกอย่างก็
อืม เออ
คู่เราเป็นพิเศษ
ก็นิดนึงค่ะนิดนึงเหมือนกันกดดันค่ะ
เออ วันนี้คือตั้ง อืม
หลังเวทีใดๆอะไร
อย่างวันนี้เหรอคะ วันวันนี้ค่อนข้างยุ่งอะค่ะเพราะว่าก็เลยไม่ได้มีการแบบพูดคุยกันเป็นพิเศษแต่ว่าคุยกันเรื่องแบบบรีฟงานอะไรมากกว่าค่ะ
ถามถามจริงมันมี moment ที่แบบประหม่าแบบ
เกร็งไหมเกร็ง
เกรงเกรงอะไรอย่างเงี้ยไหม
ไม่เกรงค่ะแต่ว่าก็แบบไม่รู้บางทีว่าไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คิดว่าเขาน่าจะแบบโอเคแหละอะไรอย่างเงี้
เออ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 
อา
ยค่ะ
เหมือนเป็นมิติใหม่เหมือนกันนะ
มิติใหม่เหรอยังไงคะ
ไม่ได้
เพิ่งเลิกกันแบบแต่แล้วก็แบบมาออกงาน
แบบใหม่
โอ๊ยมันก็ไม่ได้เพิ่งขนาดนั้นมันก็
คู่กันแล้วแบบ
เออ
สักพักหนึ่งแล้วค่ะแล้วก็ทำงานด้วยกันมาหลายหลายครั้งแล้วเหมือนกันค่ะทุก
อ๋อ เออ
จริง ๆมันยังมีงานที่ค้างคาต้องทำด้วยกันอีก
อย่าง
มีไหมมีไหม
ใช่ไหมปราง
อย่าเรียกค้างๆได้ไหมคะมันดู
ไม่ไม่
มันดูเหมือนว่า
อยากงานต่อเนื่องต่อ
มันยังต้องมีต่อ
จริงๆ
เนื่อง
เนื่อง
สามารถมีอีกได้นะคะในอนาคต
เออ เออ
ก็ตอนนี้ไม่ได้มีแล้วค่ะอาจจะมีแคมเปญกับทางช้างเนี่ยแหละค่ะ
เออ
ต่อไปถ้ามีงานคู่กันก็ยังรับได้ไป
อย่างเมื่อ
ได้ค่ะก็ต้องดูว่างานเป็นในรูปแบบไหน
อืม
อืม
ค่ะ
อย่างเมื่อกี้ตอนแรกหลายคนว่า
จากจาก
เอ๊ะ คิดว่าเราจะไม่สามารถถ่ายภาพคู่กันได้หรือเปล่า
ทำเออ
แต่เราก็สามารถ
เฮ้ย
ไม่มีอะไรอยู่แล้ว
ได้ค่ะได้ค่ะทำไมถึงถ่ายด้วยกันไม่ได้
จากไม่จากไม่เสียที่ถ้าเกิดให้คุณเข้าใจผิดปรางมีโอกาสได้คุยกันบ้างหรือยังอ่ะ
เออ
เรื่องอะไรนะคะ
ไม่การสื่อสารไม่สื่อการเขาเข้าใจผิดระหว่างเขากับ
อืม
อ๋อ
พี่อะไรเงี้ยทำให้
ค่ะ
อาๆ
เขาเข้าใจปราง
เรื่องที่เข้าใจผิดไม่ไม่ได้คุยอะไรกันค่ะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเรามีคนที่เรารู้เรื่องราวว่าจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอยู่แล้วค่ะก็ไม่ได้มาพูดคุยอะไรกันค่ะ
อ๋อ ส่วนตัวมันกระทบกับเราเรื่องจิตใจ หรือว่า
เรากังวล
สถานะแม่ลูกที่มันแบบอาจจะออกมาตอบแล้วเหมือนดีกันแล้วทั้งคู่ แต่ว่ามันกลายเป็นแบบคนไปต่อความยาวกัน อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็เป็นเรื่องปกติค่ะที่แบบว่าคนจะแบบปะติดปะต่อกันด้วยข้อมูลที่เขามีอยู่นะคะเพียงเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรใครว่าใครอยากจะคิดในรูปแบบไหนค่ะณวันนี้เราสองคนเรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นในรูปแบบเพื่อนมากกว่าก็คือเราสามารถทำงานกันได้ปกติอะไรนะคะ นอยไหมคะถ้าเกิดมีข่าวที่เราเห็นแล้วเรารู้สึกว่ามันแบบค่อนข้างแรงเราก็เราก็นอยค่ะก็ก็ต้องยอมรับว่านอย
มีคอมเมนต์แย่ๆที่เรามีโอกาสได้เห็นได้อ่านบ้างไหมปราง
อ่ะก็ค่อนข้างเยอะนะคะ <chuckles> แต่ว่าก็ก็เหมือนเหมือนกับเราต้องทำใจยอมรับมากกว่าว่ามันสามารถเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้แล้วก็เราไม่สามารถ
เออ
control ความคิดของทุกคนได้ค่ะ
มีคอมเมนต์ที่เลยเถิดไหม
Negative อืม
เลยเถิดที่แบบว่าเกินไปนะเธออะไรเงี้ย
เกินขอบเขตแล้วรุ
เออ
ก็
กล้ำส่วนที่เราแบบไม่โอเคแล้ว
พื้นที่ส่วนเออ
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
บางทีเราก็ไม่แน่ใจว่าพอมันเกินไปมากๆเราไม่รู้ว่าเขาพูดถึงเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยไม่แน่ใจคือเอาแค่อ่านแต่ให้เรารู้สึกสบายใจดีกว่าค่ะ
อ่า อืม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 
เออ
เผื่อไว้
<chuckles> แคปเตรียมการไว้อะไรเงี้ย
แล้วเตรียมการไว้รู้ไหมแบบเข้าตา
เอ่อยังยังไม่ได้ค่ะค่ะไม่อยากไม่อยากจะทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตใช่
เป็นราวเนาะวุ่นวายไปอีก
ทุกวันนี้มันยังยังมีความไม่สบายใจอะไรบางอย่างอยู่
ของหนูอะ
ระหว่างระหว่างตัวเองกับเขาหรือเปล่าเออ
อืมอืมหรือสารที่มันออกมาแบบคลาดเคลื่อนแล้วปางอยากจะแบบ
อ่า
บอก
เคลียร์อะไรเงี้ย
เอออยากจะเคลียร์อะไรเงี้ย
คือตอนนี้มันแบบมันมีสารแล้วก็ข้อมูลเยอะมากๆที่ปรางไม่สามารถที่จะ control ได้ค่ะก็ก็จริงๆเราก็ไม่สามารถ
เออ
control ได้อยู่ดีแต่ว่าคนที่รู้จักเราเพื่อนเราเพื่อนที่สนิทกันรวมถึงตัวเขาเองจริงเขาก็รู้อยู่แล้วดีที่สุดว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็เราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันค่ะใช่ค่ะ
อืม อืมอืม
ยืนยันว่าไม่มีการทับซ้อน
ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่ค่ะ
อย่างเรื่องที่ที่พี่สาวเขาออกมาโพสอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเขาอยากขอโทษเราแล้วมันไม่อาจจะเราว่าด้วยอะไรอย่างเงี้ยได้คุยเขาได้ขอโทษอะไร
ค่ะ อ๋อค่ะ ยังค่ะยังค่ะยังยังไม่มีใครมาขอโทษอะไรนะคะ
ก็คือไม่จริงๆปกติแล้วปางไม่ได้สนิทกับพี่สาวโอบส่วนตัวถูกไหม
ก็สำหรับหนูตอนนั้นที่เราแบบยังอยู่ด้วยกันก็ก็สนิทกันนะคะหมายถึงว่าก็ไปงานรับปริญญาเขาที่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เหมือนกับเกิดอะไรขึ้น
อ่า อ่า เขาอาจจะคิดอะไรอีกมุมนึง
อาจจะเกิดการเข้าใจผิดกันอะไรหรือเปล่าปาง
หนูใช่น่าจะมีเรื่องเข้าใจผิดหนูก็ไม่ได้คุยแล้วก็ไม่ได้แบบไปพิมพ์ไปหาอะไรส่วนตัวด้วยค่ะ
จริงจังติดใจอะไรไหมคะ
ไม่ติดค่ะไม่ติดเพราะว่าเข้าใจว่าเอ่อมันเป็นความคิดของเขาส่วนตัวไม่ได้ติดใจอะไรค่ะ
อืม
ไม่ได้เคืองโกรธ
ไม่ค่ะไม่ไม่ค่ะเพราะว่าทุกวันนี้ก็ค่อนข้างมีสิ่งที่ต้องโฟกัสเยอะมากค่ะก็ต้องมีสมาธิแล้วก็ต้องโฟกัสค่ะ
หนักไหมปางเพราะว่ามันเหมือนจะไปได้สวยแต่ว่ามันก็เหมือนแบบยังมีเรื่องมีราวมีอะไรให้เราแบบ
เออ ยังไม่จบ
ต้องต้องมาเคลียร์ต้องมาคุย
เออ
ก็เป็นเรื่องปกติค่ะจริงๆแล้วเพื่อนๆคนไหนถ้าสงสัยอะไรโทรมาถามได้ <laughs> จริงๆทุกคนอาจจะเป็นห่วงเรามากกว่าว่าเราโอเคไหมอะไรเงี้ยเป็นห่วงจากข่าวที่ออกไปเราก็บอกว่าเราโอเคแล้วเราก็แยกแยะได้ว่าข่าวอันไหนมันจริงไม่จริงหรืออะไร
<chuckles> เออเออ อืม
อ่า
หรือว่าเพจไหนแบบมีเจตนาแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าเราแยกแยะได้นะตรงนั้นค่ะ
เออ ดิวดิวกับอารมณ์ตรงนี้ยังไงบ้างอะปาง
ก็จะแบบนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะพักผ่อน
นอนไปเลย <chuckles>
วิธีการ
ปิดมือ
นอนไปเลย
ฮิวใจคือนอน
ถือเนาะ
นอนไปเลยค่ะ
ปิดมือถือนอนดีกว่า
เออ
แล้วหลับแล้วหลับ
ไม่ไม่ไม่ปิดมือถือก็แบบคิดซะว่าพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ตื่นมาเดี๋ยวเริ่มใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เออ
ค่ะไม่ได้มีอะไรที่ว่า
เออ
โอเคครับมาก
ค่ะ